สวัสดีค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ หมูตุ๋นนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูตุ๋นกับข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็พร้อมผักค่ะ นี่นะคะซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ พร้อมผักนะคะ ใส่อะไรไปมั่งนะคะ นี่ใส่ใบโหระพาด้วยนะคะ ใส่ใบโหระพานะคะ ใส่ให้หมดเลยจ้ะเพราะชอบทานผัก เราก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ด้วยมะระกินบ่อยค่ะ แบบนี้ ใส่ไปให้หมดนะคะ ให้คุ้มค่านะคะ ที่เราซื้อมานะคะแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ ช้อนจะมีช้อนส้อมนะคะ ช้อนสั้นนะคะ ชอบชอบทานอะไรที่แบบเป็นช้อนนะคะ ตักสั้นๆนะมันง่ายมันไม่ยาว นี่นะคะ มีข้าวหน่อยนึงก็โอเคแล้วจ้า ข้าวถ้วยเล็กๆพอแล้วพอเส้นข้าวหมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นมีมะระเราใส่มะระไปด้วยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูตุ๋นนะคะ กับลูกชิ้นนะคะ นี่เราต้องลองชิมก่อนนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาเพราะเขาเค็มอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีทั้งลูกชิ้นนะคะ จะเป็นน้ำตกตกนะคะ ไม่ใช่น้ำตด พูดผิดขออภัยค่ะ ลิ้นมันรัว นี่ค่ะ ชอบมาก ใครกินแล้วก็สะใจมากินด้วยกันเลยจ้า นี่ค่ะ มีหมูตุ๋นด้วย ชอบนะคะ แบบก๋วยเตี๋ยวชอบกินกับข้าวไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ต้องมีข้าวหน่อยนะคะ มันจะไม่อิ่มท้องนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกับเราก็กินก๋วยเตี๋ยวกุละอะไรเกาเหลานะคะอร่อยทุกวันนะคะ ใส่ผักไปให้หมดเลยเนี่ย ใส่ผักหมดแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำปลาเพราะเขาเค็มอยู่แล้วอร่อยมากค่ะ ดูแล้วกินแล้วกันข้าวหอมมะลิร้อนๆอืมโต๊ะเรื่องโต๊ะ นี่ค่ะ ใช้ช้อนส้อมกับช้อนนี้ไม่เสมอกัน ไม่ไม่ชอบช้อนยาวๆค่ะกินก๋วยเตี๋ยวต้องช้อนสั้น แล้วไม่มีตะเกียบเราก็ใช้ช้อนส้อมเขาไม่ให้ตะเกียบมา ก็เลยไม่มีนี่กินกับข้าวนี่อร่อยนะคะ เป็นเส้นหมี่นะคะเส้นหมี่อร่อย นี่ค่ะมะระนะคะ มะระกินแล้วมันรู้สึกดีค่ะ มันมีวิตามินที่ดีด้วยนะคะ มะระนี่ขม พอเรากินกับก๋วยเตี๋ยวไปแบบน้ำตกอะไรพวกนี้มันไม่ขม แต่แปลกนะเวลาเราไปต้มจืดต้มอะไรทำไมมันขม หรือว่าเราไม่ชอบกินแบบว่าสุกๆมั้ง มันแล้วแต่คนกินด้วยค่ะ กินด้วยกันนะคะ ไฟเพิ่งมานะคะ เพราะเขาซ่อมเอา เสาไฟฟ้าเปลี่ยนสายยาวเลยค่ะ หลายซอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ยังมีลมพัด เมื่อวานฝนก็ตก น้ำเข้มข้นนะคะ ต้องกินข้าว นี่หมูตุ๋นกับ ลูกชิ้นค่ะ เขาให้ผัก ให้ผักสดมาแล้วใส่หมดแล้วนะคะ กินเวลาสี่โมงนี่เรากินแล้วเราจะไม่กินข้าวนะคะกินไม่ให้มืด อืม เน้นๆเลยผัก กินแล้วกินอีก กินได้เลยจ้า ค่ะอร่อยไปด้วยกันนะคะ อืมอร่อยมาก หมูตุ๋น หมูตุ๋นนุ่มมากเลยจ้ะ จะสำลักความอร่อยค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะหมูตุ๋นอร่อย เจ้านี้นะคะคนทานเยอะมากก๋วยเตี๋ยว เขาขายไม่แพงแต่ก็อร่อย มีลูกชิ้นด้วยนะจ๊ะเนี่ย กินแล้วอร่อย เนี่ยอร่อยจัง เดี๋ยวคงหมดแน่เลยค่ะ ข้าวเหลือหน่อยนึง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ